รังสิมันต์เดินหน้าหาเสียงโค้งสุดท้าย ย้ำ ดร.นัท คนจริง เข้าสู่โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชเขต 8 พรรคประชาชนนำโดยรังสิมันต์โรมสสชื่อดังพร้อมด้วยรัชนกศรีนอกและภคมนหนุนอนันต์ได้ลงพื้นที่ตลาดนัดเช้าวันเสาร์ณอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อช่วย ดร.นัท ณัฐกิจอยู่ด้วง ปรีชาผู้สมัครหมายเลข 3 ลงพื้นที่หาเสียงในช่วงเวลาสำคัญก่อนวันเลือกตั้ง บรรยากาศการลงพื้นที่เป็นไปอย่างคึกคักพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนในตลาดให้ความสนใจอย่างล้นหลามเดินเข้ามาทักทายรับแผ่นพับและสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผู้สมัครอย่างต่อเนื่องบรรยากาศเป็นไปด้วยรอยยิ้มและความเป็นกันเองสะท้อนให้เห็นถึงการตอบรับที่ดีจากประชาชนในพื้นที่ รังสิมันต์โรมได้กล่าวเน้นย้ำกับพี่น้องประชาชนชาวฉวางว่าพรุ่งนี้เข้าคูหากาเบอร์ 3 เลือกดร.นัท ณัฐกิจเพื่อเข้าไปทำงานในสภาสะท้อนปัญหาของพี่น้องและขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาผ่านกลไกนิติบัญญัติอย่างเต็มที่ ทั้งนี้รังสิมันต์ยังได้เน้นย้ำถึงความสามารถและความตั้งใจของดร.นัทว่าเป็นบุคลากรที่ตนเคยทำงานร่วมกันมาในคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐเป็นคนที่ยึดมั่นในความถูกต้องกล้าชนกับอิทธิพลในทุกระดับพร้อมตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างจริงจังดร.นัทคือคนจริงทำงานจริงไม่ใช่แค่หาเสียง แต่ตั้งใจเข้าไปเปลี่ยนแปลงนครศรีธรรมราชให้ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม รังสิมันต์กล่าวเสริม นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงนโยบายเร่งด่วนที่ดร.นัทจะผลักดันหากได้รับเลือกได้แก่การพัฒนาตลาดชุมชนในพื้นที่ฉวางการผลักดันโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตรและการส่งเสริมโอกาสทางเศรษฐกิจให้คนรุ่นใหม่ในพื้นที่ ปิดท้ายการปราศัยรังสิมันต์ได้ย้ำอย่างหนักแน่นว่าวันพรุ่งนี้อาทิตย์ที่ 27 เมษายนคำตอบเดียวของฉวางต้องเป็นดร.นัทกาเบอร์ 3 เท่านั้นฉวางเปลี่ยนทันทีนครศรีธรรมราชเปลี่ยนทันที การลงพื้นที่หาเสียงในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจจริงของพรรคประชาชนที่หวังสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมในเขต 8 นครศรีธรรมราชพร้อมตั้งเป้าให้ดร.นัทเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่สามารถพลิกฟื้นปัญหาเดิมๆและนำพาพื้นที่ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า